ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อปรับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
ก็ต้องกราบสวัสดีชาว FC ไว้ทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีชาวเด็กแดนทุกคนว่าเป็นสายเติมสายพาร์ทและสายฟรีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้นะครับผมนะก็ต้องบอกว่ามันเป็นสัปดาห์ของยูเว่นะครับและนักเตะยูเว่เข้ามาเพียบมากมายหลายอย่างและผมก็ได้ spoil ให้กับทุกคนฟังไปแล้วว่าวันนี้นะครับจะเป็นวันที่ผมทำทีม full ยูเว่ที่ดีที่สุดให้ทุกคนได้ดูเราจะมีตัวหลักๆที่เป็นตัวจะชูโรงด้วยนั่นก็คือ แน่นอนครับหายไปแบบนานมากตั้งแต่โดนแบบแบนตอนนั้นไปนะครับสำหรับพอลป็อกบานะครับจะมาเป็นตัว key man หลักของเราก็ง่ายๆว่าเหมือนพอลป็อกบาเนี่ยกับ full team ยูเว่นั่นเองนะครับก็นี่ครับวันนี้ก็เรามาพร้อมกับ ID เดิมนะครับ ID ของเสียเติ้ล DT นะครับเสียใหญ่นั่นเองครับนะมาไม่ใช่ว่าแกชื่อใหญ่นะไม่ใช่นะครับเสียเติ้ลนะครับรุ่นใหญ่ไงรุ่นใหญ่นะครับก็มีแต้มอยู่แล้ว870จิ๊กซอว์นะครับแลกได้เลยเพราะว่าอันนี้ผมขอเสียเติ้ลไปแล้วนะครับ แลกก่อนเลย พอล ป็อกบา เสียดายที่มันไม่ซ้าย5ขวา5โอเคทุกคนแต่ก่อนที่จะไปดูกันนั้นก่อนที่ไปรับชมกันก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้และคลิปต่อไปให้ผมด้วยก็ต้องบอกนะครับว่าในวันพฤหัสที่จะถึงนี้ช่องหลักเราจะปลดแบนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด sub เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ช่องนี้และไปที่ช่องหลักด้วยนะครับเอาง่ายว่าวันพฤหัสทุกคนจะไม่ได้เห็นลงคลิปในช่องนี้นะจะไปที่ช่องหลัก 360,000 subscribe แล้วนะจะไปช่องนั้นนะ นะครับโอเคทุกคนก็ถ้าพร้อมแล้วถ้ากดไลค์กดแชร์กด sub กันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่านักเตะของยูเว่แต่ละตัวที่ผมคิดไว้ที่ผม mark ไว้เนี่ยจะมีตัวไหนบ้างต้องบอกเลยนะครับว่าทีมเสียเติ้ลเนี่ยนักเตะเยอะมากๆทุกคนเยอะเยอะมากจริงๆแล้วก็ inspiration เนี่ยเราได้มาจากผมเห็นมาอยู่ในกลุ่มด้วยแหละ ID ของพี่ทัชพงศ์นะครับหรือว่าเป็น ID ที่เอาง่ายๆว่าแกเอาลงกลุ่มอ่ะจนมีคนคิดว่าพี่ทัชพงศ์เนี่ยเป็นเสียเติ้ล DT มีคนทักไปหาด้วยว่าสวัสดีครับเสียเติ้ลนะครับแต่ไม่ใช่เสียเติ้ลหน้านั้นนะไม่ใช่เสียเติ้ลนะครับอันนั้นพี่ทัชพงศ์เด้อคนละคนเด้อนะครับโอเค นะครับต้องบอกว่าเราได้ inspiration มาจากทีมนั้นโดยนักเตะปัจจุบันของยูเว่ที่เสียเติ้ลมีเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยจารุจิบุฟฟอนที่เรารีวิวไปเมื่อวานคริสเตียโนโรนัลโดที่เคยไปอยู่กับยูเว่อันนี้ก็จะเอามาใช้เช่นกันคีเอลินี่ครับเสื้อยูเว่ขนาดนี้และเดียวเปียโลนะครับตัวนี้ก็เช่นกันและอีกหนึ่งตัวครับพาเวลเนตเวดนะครับก็ตัวนี้ก็ตัวตึงอยู่แล้วนะครับสำหรับเนตเวดแล้วก็ CB ก็มีในส่วนของตูรามครับแล้วก็ถ้าเลื่อนลงมาเนี่ยก็มีในส่วนของ ซัมบอตต้าแต่เอาจริงนะจะซัมบอตต้าหรือคานาวาโลใช้ได้ทั้งหมดนะครับแต่เอาจริงๆก็ลืมไปมันต้องเป็นอย่างนี้สิ นี่แล้วก็คานาวาโลทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะครับตอนผมบอกว่าผมจะทำเนี่ยพี่ละชิโนล่าล่ะชิโนล่ามันเป็นเสื้อของนิวคาสเซิลเด้อนะครับมันเป็นเสื้อของนิวคาสเซิลนะครับมันไม่ใช่ของยูเว่นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับแล้วเอาจริงๆเนี่ยมันก็มีในส่วนของตรงนี้อีกนะครับก็ตัวที่เราเพิ่งแลกมานั่นแหละนะครับนั่นก็คือพอลป็อกบานะครับวีเอลี่ก็มีซีดานเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็เคยอยู่นะใช่ไหมซีดานน่ะก็เคยอยู่ยูเว่ก็เดี๋ยวเอาซีดานลงมาด้วยครับแต่ว่าซีดานเอาลงมาก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะครับนี่ครับก็จะมีซีดานด้วยครับแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยที่เป็นในส่วนของ CDM ตอนแรกผมคิดอยู่ว่าจะเอาตัวไหนดีแต่คิดไปคิดมามันมีตัวหนึ่งครับที่เป็นพ่อและลูกและตัวที่ผมบอกนั้นก็คือตัวนี้ครับสำหรับตูรามเป็นลูกนะครับของตูรามนะของ RB อ่ะ RBCB ปัจจุบันเนี่ยที่เราเล่นน่ะแต่เอาจริงๆมันสามารถถ้าจะเอาจำๆเลยอ่ะนะครับมันก็จะมีในส่วนของบัตโจแต่ว่าบัตโจเนี่ยมันเป็นตัวที่ มันจะอยู่ในจิตของบัลลงดอร์ซึ่งเป็นตัวแลกเปลี่ยนแต่อดีเซียเติ้ลไม่ได้แลกเปลี่ยนไว้นะครับก็เลยไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวขอใช้เป็นตูรามเอาพ่อกับลูกไปเล่นด้วยกันละกันมาซิซิโอที่จริงก็ได้แต่ มาซิซิโอก็เก่งแต่ก็นั่นแหละเอาเป็นแบบนี้ละกันเอาเป็นตูรามละกันนะครับก็ผมมองว่าน่าจะ work สุดแล้วแหละนะครับไม่รู้ว่า work ไหมนะแต่ผมว่าน่าจะได้อยู่โอเคดักมาเลยครับผม 2,290 ล้านครับคิวแรกรอสักครู่ครับโอเคได้มาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตูราม จัดมานะครับเอาเข้าทีมกันเลยฮะ ก็ตรงนี้เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน แบบนี้ แล้วก็ตูรามครับตรงนี้ นะฮะพอเราตีในส่วนของแต้ม skill ขึ้น แล้วก็อัพเป็นเลี้ยงบอลครับ ตรงนี้ก็จะไม่โดนหักแล้ว122แล้วนะแล้วถ้าผมตีตัวนี้ขึ้นอีกเนี่ยน่าจะ123เลยคนดูมาขออนุญาตนะครับเสีย ขอนะ ตัวนี้ผมขอ เสียเติ้ลบอกแต้ม train มันยิ่งน้อยๆอยู่แต้มตีบวกมันยิ่งน้อยๆอยู่ไอแหลม ใช้อะไรวะ แต่ป็อกบามันต้องตีมาเสีย มันไม่ตีไม่ได้เสียมันคือตัวชูโรงในวันนี้นะ เรียบร้อยครับ123ไหม123ครับแล้วก็อันนี้ขออัพเป็นเลี้ยงบอลเช่นกันนะครับสำหรับพอป็อกบาก็ยืน CDM ได้ค่าพลังของเขาก็ประมาณนี้ครับนี่ครับก็ต้องบอกเลยว่าขนาด2ตัวนี้เป็นเม็ดเทานะทุกคนนะครับและทีนี้เดี๋ยวผมขอทำการย้ายค่า train เข้าทั้ง4ตัวนี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูค่าพลังแต่ละตัวกันว่าจะเป็นยังไงไม่ว่าเป็นคานาวาโลซัมบอตต้าตูรามและพอป็อกบาเดี๋ยวรอผมย้ายค่าพลังหรือว่าค่า train เนี่ยเข้าแต่ละตัวสักครู่ครับและนี่ก็คือค่าพลังแต่ละตัวนะครับ4ตัวที่ยังไม่เห็นกันละกันนะครับเริ่มจากคานาวาโลอันนี้ต้องเป็นเม็ดเทานะครับก็ต้องบอกว่าถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับฝีเท้า145ก็การยิง112ครับส่งบอล119เลี้ยงบอล147ตั้งรับ187สภาพร่างกาย181ครับสำหรับคานาวาโลแล้วก็ ซัมบอตต้าครับตัวนี้ก็ ฝีเท้า175และตัวนี้จุดเด่นคือสามารถเล่นได้ RB LB นะทุกคนนะครับใครที่แบบกำลังลังเลใจอยู่ว่าต้องการแบบเอ้ยปัจจุบันเนี่ยมีซัมบอตต้าแล้วผมเอาไปเล่น LB รอได้ไหมเพราะว่าผมมีตูรามอยู่แบบนั้นได้ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณอยากเอาตูรามออกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถ move ซัมบอตต้ากลับมาที่เดิมก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะเหม็งมากๆครับสำหรับโอ้โหคือฝีเท้าแล้ว75ทุกคนมันเร็วมากเลยนะครับเม็ดเทาเทน30นะครับแล้วก็ ตูรามครับเอาตัวนี้ก่อนนะครับตัวลูกครับ156 138 166 167 155และ150ต้องถือว่าค่าพลังดูสมดุลมากๆครับทุกคนนะครับสมดุลจัดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตูรามแล้วก็ตัวสุดท้ายครับในส่วนของตัวที่เราชูโรงในวันนี้นั่นก็คือพอลป็อกบานะครับตัวที่ผมแบบตั้งตารอคอยว่าถ้ามันมาผมจะเอามาเล่นให้ทุกคนได้ดูแน่นอนนะครับเขามาแล้วแล้วก็นี่ครับก็เอามาเล่นให้ดูแล้วเช่นกันนะครับสำหรับพอลป็อกบาก็เม็ดส้ม train 30นะครับการอัพ skill ก็อัพเป็น 2 2 1 เลี้ยงบอลนะครับฝีเท้า153ครับการยิง155ส่งบอล185ครับเลี้ยงบอล181และตั้งรับ150สภาพร่างกาย151ครับค่าพลังข้างในก็ประมาณนี้ครับป็อกบาจุดเด่นความเร็วก็คือ speed ต้นนะครับก็ skill ติดตัวก็มีส่งลูกไกลนะครับยิงไกลแล้วก็ playmaker นะครับ work rate เป็นสูงปานกลางนะครับแต่พลังงานแค่4ดาวเองทุกคนนะสำหรับพอป็อกบาประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูการเล่นในเกมสำหรับยูเว่ ที่ดีที่สุดในเกมสำหรับแฟนยูเว่นะอย่าลืมฝากกระทืบไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยไม่ว่าจะเป็นแฟนทีมอื่นก็แล้วแต่ก็ฝากด้วยเช่นกันนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันหน่อยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูการเล่นในเกมกันไปชมกันเลยครับไปครับมาครับคนดูเกมแรกครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด50 ดาวไม่ใช่50นี่หว่า30แต่ว่าเขาเคย50นะเขาเคย50นะครับเพราะฉะนั้นเราจะประมาทฝีมือไม่ได้ มา เพราะเรามาในนาม full team ครับไม่ได้มาในนามเต็มทีม นะครับ โอ้โห424 over 117ครับห่างกันก็4 over เอ้ย6 over โอ้โห เยอะนะ6 over ครับ ห่างกัน พี่โด กองหน้าเราเป็นเดียวเปียโลกับพี่โดนะครับ สลาโอ ลาพิโดโอ้ย ซีดาน นับหนึ่ง โอ้โหพี่โดจบแล้วครับแต่ว่าไม่หายครับ ซีดานมาซ้ำดาบสองลูกนี้ก็ไม่เหลือครับ เขี่ยโยนลูกเดียวหายไป3ตัวคนดู หายไป3ตัว ไหลมาที่พี่โด พี่โดคืนเข้าซ้ายโอ้โหเอ้าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาเลย เร็วเร็วเร็วหันหันลูกพ่อ ฮะ โอ้โหมึงโดนยิงอย่างนี้ โอ้แหลมรับบ่ได้แหลมรับบ่ได้ โอ้ลูกเมื่อกี้ไม่น่าให้อภัยยิ่งนักครับ โอจาน โอเค สวยครับ เต็มคอบายซีดาน โอเค โอ้โหครึ่งแรกเราควรจะขึ้นนำแล้วแบบไม่น่าเสียทักลูกเลยครับทั้งสองลูกที่เราเสียประตูไป เอา เฮ้ย อย่าบอกนะ ใช่แล้วครับ ใจฉันมันเต้นแบบนี้เอ้ยโอ้โอ้ โอ้ ติดขาจะ อุตส่าห์เขา ไม่ได้นะเนี่ย
Está abierto.
ผมจะมาแพ้อย่างนี้แบบโอ้โหรับไม่ได้ว่ะ แพ้เกมนี้คือ ไม่ได้เนี่ย
Estamos. ¡Ojo que se viene!
มา เอาหน่อย โอ้ยเกือบครับเกือบเขาแย่ทันครับนี่ครับ ลอดดาก ถือว่าเรายังมีดวงนะ พีโด สวยครับตุลาม
Para desequilibrar el resultado.
พ่อไหลมาลูก ลูกจ่ายมาที่เนตเวดครับเนตเวดตัดเข้าตรงกลางมาที่ตุลาม มาดิ ดีนะไม่เข้าเท้าซ้ายตัวนี้ซ้ายสาม มันมายืนอยู่มุมขวาพอดีครับ โอ้โหนี่ฮะ ตุลามตัดเข้าแล้วโอ้โห น่าจะบอกได้เลยว่าแทบจะจีจีได้เลยครับและเขาออกไปแล้วไปกันต่อเกมต่อไปเลยครับ มาครับเกมที่2ของเรา เกมนี้ก็โอ้โห ผมบอกได้เลยว่าตึงแน่นอนเผลอๆแบบ โดนด้วย นักเตะเขาเล่นแผนที่เขาเข้ามือบวกกับนักเตะที่เข้ามือครับ ทีมนี้ โอเวอร์ไม่สนเพราะว่าโอเวอร์ลดแต่ค่าพลังข้างในนักเตะไม่ลดนะครับอย่าลืมนะเป็นการเล่นแบบสไตล์เดิมครับ สวยครับซัมบาต้า เราจะพยายามไม่ใช้ท่า skill และถ้าเขาไม่เข้าก็ยิง เดี๋ยว ฮะ ผมล้ำเหรอ พีโด yes โหคมกริบผมบอกละถ้าความคมเนี่ยไม่ต้องมาถามหากระโดแล้วทำไมมันเก่งกว่าวันที่เรารีวิววะก็อย่างที่บอกว่าถ้าตอนผมรีวิวเนี่ยผมจะชอบแบบปั้นนักเตะเกินไปเว้ยและอย่างเงี้ยมันเล่นอิสระไง โหเรียบร้อยเลยครับโคตรคม 1-0 ครับอันนี้82ดาวนะครับคนดู
No quiere precipitarse y esperarán a que el equipo rival cometa un error.
เบา รอให้เขาไปกันตัวนู้นครับแล้วเราวิ่งเลยครับแล้วเราวิ่งเลยครับ เอา ได้เฉย ที่ผมเอาเมื่อกี้คือผมจะตัดเข้าซ้ายนะโอ้โหแล้วบอกขาผมใหญ่ไงไม่ต้องสงสัยขาผมใหญ่ผมยิงแรง เปียโรบอกโอ้โหเฮ้ยลูกนี้ เข้าได้ไงไม่รู้เพราะว่าผมกะจะตัดเข้าซ้ายครับแต่มันยิงไปเลยแต่ไม่เป็นไรครับหายคือหายครับได้คือได้ครับไม่ต้องสงสัยก็เปียโรชี้ให้ดูอยู่บอกว่าขาผมใหญ่ ยิงแรงนะ
Ciencia en esta.
เฮ้ย มาดิมาดิ ไม่ได้แอมบุฟฟอนครับ มาดิ อุ้ยมันเซฟกว่าตอนที่เรารีวิวไอโดก็เก่งกว่าตอนที่เรารีวิว ทำไมไม่ โอ้ผมกะจะ มันเวลาจ่ายยัดมันยัดคืนหลังไม่ได้หรอวะผมเลื่อนอนาล็อกหาเนตเวทนะ
Y ahora algo que no se ve
อุ้ยแล้วเขามีการเปลี่ยนเกมว่ะส่งลาฟินยาลงมาครับ ช่วยกันเว้ยขึ้นนำ2ลูกแล้วเว้ยปิดเกมไม่ได้เว้ย
Cristiano sube con el balón y se
โอ้ยชิบหาย
zona de peligro. Que frente
ปอกบ้าโอ้โห นำลูกเดียวเองนะ เขาตีเหมอมาใกล้ๆแล้วนะเฮ้ยแหลมชิบหายแล้วโอ้โห แล้วก็ตีเหมอแล้ว นั่นยังไง2ลูกใน50ดาวมันไม่ได้การันตีครับ
Ahí está.
ปอกบ้าเอาให้หน่อยโอ้โห มิลินโควิกซาบิกบอกยังก่อนยังก่อน นี่ไงล่ะ
Sigue alejar el peligro. A ver si le
เดี๋ยว ช่วยกันก่อนช่วยกันก่อน เพท้าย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  เพท้ายเพท้ายเพท้ายไป สีดาน
Tomás.
โอ้โห
Un jugo a cada jugada y un córner puede dar mucha vida.
โอ้โหคนดู โอ้ใครเห็นก็ว่าชนะใครเห็นก็ว่าเข้าลูกเมื่อกี้ทำอะไรวะ
A la hora de contaros todo lo que pasa en este.
เกมตูตาย
Prepárense para un partido del campo el Chelsea, que jugará con...
ESB Oppa
Placer acompañarte en los comentarios. Espero que veamos un partidazo.
โอ้แต่เกมเมื่อกี้น่าชนะจัด ไม่งั้นจะถ้าเราวินเกมนี้ได้มันจะเป็น perfect win ไง เต็มข้อลูกนี้ก็ ขึ้นนำก่อนอีกครั้งครับขาผมใหญ่ เปียโลบอกขาผมใหญ่ เข้าใจป่ะยิงคมมันไม่ต้องงง โอ้โหแล้วเต็มข้อดีจัดครับ 1-0 ครับ โอ้ยกันโทษไหมโทษไหมโอ้โหไม่โทษ แล้วคึงลูกนี้สวยจัดครับ โอ้โห ไม่ได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับใจเย็นๆเรายังขึ้นนำอยู่เว้ย สวย ครึ่งแรกเรายังขึ้นนำอยู่ ตึงมือนะตึงมือนะ เอาแล้วเอาแล้วโดนครึ่งอีกแล้ว ได้นะตุลาม เฮ้ยเอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูก โอ้โหและยานะลูกสวยลูกสวยลูกสวยออกไม่เป็นไรลูก โอ้ย จะโดนง้างแต่ละทีเสียวชิบหายแต่ว่า3เกมที่เราเล่นมาเนี่ยแบบ ตึงๆมันๆกันทั้งนั้นนะ เอาออกใคร สวยซัมบอส โอ้ผมว่า ซัมบอสทั้งซัมบอสทั้งคานาวาโลเอาเรื่องนะ ไปไหนล่ะครับเฮีย ไอ้ยา ดินาตาเล่โอ้โห โดนเขาป้วนเปี้ยนอยู่หน้าประตูนานครับลูกนี้ไม่มีโอกาสสำหรับความผิดพลาดของผมอีกแล้วครับ โอ้โหนิดเดียว นิดเดียวจริงๆคนดูเมื่อกี้ อ้าวโอ้โหแล้วแจมาใหม่แรงดี โอ้โหแล้วแจมาใหม่แรงดี พี่โช โอ้โหมาใหม่แรงดีแล้ววิ่งเร็วจัด แล้ว90เพิ่งบวก3เมื่อกี้เลยนะ พี่โด yes มาดิ โอ้โหนึกว่าจะนาทีบาปครับ เนตเวดโอ้โห ต้องบอกว่าใส่พานให้สวยๆ โอ้โหดูครับลูกเปิดลูกนี้ ต้องดูจริงครับโอ้เปิดมาแล้วแบบ โอ้มันย้อนทุกตัวเลยครับนี่ครับคือหลุดแบบ โดยืนดีตัวนี้โอ้โหเรียบร้อยครับก็ต้องบอกว่าฝ่ายตรงข้ามกดออกไปเลยบอกยอมรับไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะโอ้โห โอเคครับคนดูก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับยูเว่82 ดาวทุกคนก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้ผมว่ามันชนะเลยอะแต่ว่าก็อย่างที่บอกมันเสมอคือเสมอครับแต่ว่านั่นแหละเราไม่นิ่งพอเองนะครับก็โดนตีเสมอมามันก็สูสีดูดีอะ เกือบแพ้ครับแต่ก็กลับมาเสมอได้นะครับก็80 ดาวทีมชุดนี้ลุยแรงกันผมพูดจากใจจริงเลยนะ เล่น work ทุกตำแหน่งเลย จริงๆ ถ้ามันจะเร็วจะดีกว่านี้ผมว่าตรงนี้ถ้าเป็นมาซิซิโออ่ะจะแจ่มกว่านี้แล้วก็หาตัวสำรองให้ป็อกบา มันไม่ค่อยอึดครับ แต่เกมลุกเกมรับเนี่ยทั้งคู่ทำได้ดีหมดเลย แล้วแผงหลังโอ้โหผมบอกได้เลยว่าตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังอะไรนะ แต่คานาวาโลซัมบอตต้าเนี่ยออกมาดีจริงๆ เอาจริงนะถ้าจะ perfect นะทุกคนซัมบอตต้าเอามาเล่น LB เว้ยตูรามขยับมาเป็น RB เอาคิเอลินี่ยืนคู่กับคานาวาโลมันจะ perfect เลยครับ จริงๆ เพราะว่าตรงเนี้ยยังเป็นจุดด้อยอยู่ ความเร็วมันไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดเท่า LWRW อย่างที่เราน่าจะรู้กันปัจจุบัน LW ก็เจอในส่วนของวินิซิวุฒสับผิวชิบหายนะครับ ถ้ามันเป็นซัมบอต้าไปจับวิเนียผมว่าเอาอยู่ แต่มันเป็นที่ A ครับ บางทีมีจับไม่อยู่มีให้เห็นนะครับ แต่ข้อดีของที่ A คืออะไร ข้อดีของเขาคือยืนต่ำไม่เติมสูงนี่แหละครับคือข้อดีนะครับหน้าที่เติมสูงเนี่ยเป็นของเนตเวดอย่างเดียวเลยนะครับเนตเวดไม่ได้มาช่วยเกมรับ อยู่ในส่วนของแดนกลางดันขึ้นไปข้างหน้าเนตเวดมีหน้าที่แบบนั้นเลย มันก็ดีเหมือนกันถ้าทำแบบนี้นะครับ แต่ก็ถ้ามันจะ perfect อะไรอย่างที่ผมบอก move ตุลามออกมาตรงนี้ซัมบอตต้าออกมาฝั่งซ้ายคิเอลินี่เล่นตรงกลาง คู่กับคานาวาโลจบเลยบุฟฟอนก็ safe ครับ safe มากกว่าคลิปรีวิวบุฟฟอนเมื่อวานอีกนะครับพีโดก็เอาเรื่องจัดนะครับเสกสกอร์ให้เยอะมากนะครับผมก็จบกันไปเพียงเท่านี้ครับ ทุกคนสำหรับ full โคตรทีมยูเว่ก็ตามตำนานทั้งนั้นแหละนะครับเนี่ยที่เคยอยู่กับยูเว่นะครับก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าหากชื่นชอบ หรือสนุกนั้นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการดูคลิปนี้และคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนบอลทีมไหนยูเว่ เอซีมิลานอะไรก็แล้วแต่ทุกทีมนะครับ เราอยู่ในเกมเดียวกัน เพราะฉะนั้น กดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ไม่ต้องแบ่งแยกนะว่าอุ้ยยูเว่กูไม่ชอบว่ะ ไม่กดไลค์ดีกว่า กดให้กันเถอะครับนะ มันเป็นคอนเทนต์ดูหนุกๆนะ ยังไงเราเจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้กับผมแหลมสิงห์กาบลาเพียงนี้ครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่ได้ชมจบขอบคุณมากครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.